I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่กาลาตาสลายพร้อมรวบโรเบโต เฟอร์มิโนและนาบีเกตาเข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้สโมสรกาลาตาสลายกับทีมดังแห่งลีกตุรกีกำลังตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าพวกเขากำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะคว้าตัวนักเตะของลิเวอร์พูลที่กำลังจะหมดสัญญากับทางลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้อย่างโรเบโต เฟอร์มิโนและนาบีเกตาเข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวพร้อมกันทีเดียวเลยถึงสองคนด้วยกันโดยทางทีมดังแห่งแดนแกงเมืองทีมนี้เชื่อว่ามีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จกับดีลนี้เพราะทีมของพวกเขานั้นได้เล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทุกฤดูกาล ซึ่งนั่นก็ถือเป็นจุดสำคัญที่พวกเขามองว่ามีข้อได้เปรียบมากกว่าหลายๆทีมในลีกดังของยุโรปนะครับ รายงานนี้มาจากเตอร์กิสฟุตบอลนะครับก็ได้ออกมาตีข่าวว่าณตอนนี้ทางสโมสรกาลาตาสลายได้ติดต่อไปยังเอเย่นต์ของบ๊อบบี้โรเบโต เฟอร์มิโนและนาบีเกตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อหาความเป็นไปได้ในการย้ายทีมทั้งสองคนนี้เข้าสู่ทีมของตัวเองและมาค้าแข้งในลีกตุรกีโดยทางกาลาตาสลายยินดีที่มอบค่าเหนื่อยเทียบเท่ากับที่นักเตะทั้งสองคนนี้รับอยู่กับทางลิเวอร์พูลและมอบสัญญาระยะยาวให้กับนักเตะทั้งสองคนนี้ถ้าหากพวกเขานั้นนะครับตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ ทางด้านของเอเดมสตีมูนะครับผู้อำนวยการสโมสรกาลาตาสลายก็ได้มายืนยันความชัดเจนในเรื่องนี้ว่าตัวของคนนั้นได้เข้ามาหารือและพูดคุยกับตัวแทนของเกตาไปเมื่อวันก่อนที่อิสตันบูลและก็ดูเหมือนว่าเอเย่นต์นักเตะรายนี้ก็สนใจสโมสรของเราเช่นเดียวกันแต่ในขณะที่ดีลของโรเบโต เฟอร์มิโนนั้นเรากำลังใช้ความพยายามกันอยู่แต่ยังบอกอะไรไม่ได้มากเพราะนักเตะยืนยันนะครับว่าจะพิจารณาข้อเสนอการย้ายทีมก็ต่อเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงไปแล้วเท่านั้นแต่เท่านั้นตัวผมก็ยังหวังว่าสโมสรกาลาตาสลายของพวกเรานั้นน่าจะได้รับข่าวดีกับดีลการย้ายทีมนักเตะทั้งสองคนนี้ โดยณตอนนี้ครับถือได้ว่าโรเบโต เฟอร์มิโนและนาบีเกตานั้นกำลังจะเป็นนักเตะที่หลายสโมสรดังในยุโรปต่างให้ความสนใจที่อยากจะได้ตัวไปร่วมทีมอย่างมากมายนะครับโดยเฉพาะเฟอร์มิโนนั้นตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับทางบาร์เซโลนาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาในขณะที่นาบีเกตาเองนั่นก็มีทั้งคริสตัลพาเลซและเวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นสองทีมล่าสุดที่ต้องการรับช่วงต่อนักเตะรายนี้ต่อจากลิเวอร์พูลแต่ถึงนั้นนะครับก็ถือได้ว่าทั้งสองดีลนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่นักและยังไม่มีความชัดเจนว่าทั้งสองคนนี้จะตัดสินใจเลือกย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรไหนกันแน่โดยคาดการณ์ว่าทั้งโรเบโต เฟอร์มิโนและนาบีเกตาน่าจะรอให้ฤดูกาลนี้ปิดลงไปก่อนถึงจะกลับมาคิดเรื่องการย้ายทีมอีกครั้งดังนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าหลังจบฤดูกาลนี้โรเบโต เฟอร์มิโนและนาบีเกตาจะตัดสินใจเลือกย้ายซบสโมสรไหนกันแน่ ลิเวอร์พูลล็อกเป้าไว้ที่คาวินฟิลิปหลังแมนเชสเตอร์ยืนยันจะไม่ใช้งานกองกลางรายนี้อีกต่อไปแล้ว สโมสรลิเวอร์พูลกับตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าพวกเขาพร้อมที่จะรับช่วงต่อคาวินฟิลิปสตาร์กองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษต่อจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ดูเหมือนว่าณตอนนี้ทีมเรือใบสีฟ้านั้นไม่มีความคิดที่จะใช้งานนักเตะรายนี้อีกต่อไปแล้วเนื่องจากนักเตะนะครับไม่มีระบบระเบียบวินัยเป็นอย่างมากฉะนั้นก็ทำให้มีความเป็นไปได้สูงพอสมควรที่แมนเชสเตอร์จะตัดสินใจปล่อยตัวกองกลางรายนี้ออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยและณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลกำลังเล็งโอกาสนั้นอยู่นะครับ โดยรายงานนี้มาจากเดลิสตาร์ครับสื่อชื่อดังในประเทศอังกฤษได้ออกมาตีข่าวว่า ทางสโมสรลิเวอร์พูลได้มีการตัดสินใจแล้วว่าพร้อมที่จะเล่ตัวคาวินฟิลิปกองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยทางลิเวอร์พูลมองว่ากองกลางรายนี้สามารถเข้ามาแทนที่ในดีลของจูดเบลลิงแฮมที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลถอนตัวออกมาจากดีลนี้เมื่อสองสัปดาห์ก่อนและตอนนี้ทางลิเวอร์พูลก็ยกให้ดีลนี้เป็นดีลที่มีโอกาสสูงพอสมควรที่จะประสบความสำเร็จในดีลนี้ โดยเหตุผลก็เพราะว่าณตอนนี้ตัวของคาวินฟิลิปมีคดีอยู่กับทางโจเซฟเป๊ปกูดิล่าหลังจากที่กองกลางรายนี้เป็นนักเตะที่ไร้ระบบระเบียบวินัยเป็นอย่างมากนั่นก็คือหลังจบช่วงศึกฟุตบอลโลกที่ผ่านมานั้นนักเตะแมนเชสเตอร์ได้รับอนุญาตให้มีเวลาหยุดพักผ่อนหนึ่งสัปดาห์แต่ตัวของคาวินฟิลิปนั้นนะครับเลือกที่จะเที่ยวเตร่กับเพื่อนๆของเขาที่นิวยอร์กและกลับมารายงานตัวกับแมนเชสเตอร์หลังจากพักหยุดไปถึงเก้าวันซึ่งนั่นทำให้กุนซือแมนเชสเตอร์ไม่พอใจเป็นอย่างมากประกอบกับในช่วงที่ผ่านมานั้นคาวินฟิลิปปล่อยตัวเองให้อ้วนจนเกินไป และไม่เหมาะสมกับการเป็นนักฟุตบอล และหลังจากนั้นนะครับตัวของเขาก็ถูกนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์สั่งห้ามลงซ้อมและตัดรายชื่อออกจากทีมไปในทันทีและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหลังเกิดเรื่องจนถึงณตอนนี้ทางด้านของคาวินฟิลิปก็ได้ออกสตาร์ทลงสนามไปเพียงแค่สองเกมเท่านั้นในทุกรายการแถมยังเป็นเกมฟุตบอลถ้วยอีกต่างหากโดยเฉพาะในเกมเอฟเอคัพรอบรองชนะเลิศเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่แมนเชสเตอร์มีชัยชนะเหนือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สามศูนย์ นั้นเป๊ปกูเดล่าก็ได้พักโรดี้ไว้ข้างสนามแต่เขาก็ไม่เลือกที่จะส่งคาวินฟิลิปลงเล่นแทนของโรดี้ทั้งที่เป็นผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกันซึ่งมันก็สะท้อนเห็นอย่างชัดเจนว่ากองกลางรายนี้ไม่มีอนาคตกับสโมสรอีกต่อไปแล้ว โดยตามรายงานยังระบุต่อไปว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลได้เล็งที่จะยื่นข้อเสนอจำนวน สามสิบห้า ล้านปอนด์ให้กับทางแมนเชสเตอร์พิจารณาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แม้ว่าแมนเชสเตอร์จะซื้อนักเตะรายนี้มาจากลีดส์ยูไนเต็ดในราคาที่สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ทางลิเวอร์พูลก็เชื่อมั่นว่าค่าตัวในจำนวน สามสิบห้า ล้านปอนด์นี้น่าจะเพียงพอที่จะทำให้แมนเชสเตอร์ยอมตอบรับในดีลนี้แต่ถึงนั้นนะครับหลายฝ่ายก็ยังเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรที่แมนเชสเตอร์จะยอมปล่อยนักเตะให้กับลิเวอร์พูลเพราะทั้งสองทีมนี้เป็นทีมคู่แข่งกันโดยตรงแต่สำหรับดีลนี้ก็ถือว่าเป็นดีลที่แตกต่างกันออกไปนั่นเพราะคาวินฟิลิปกำลังเป็นนักเตะที่ไม่มีอนาคตกับสโมสรดังนั้นการเร่งปล่อยตัวนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานออกไปนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ดังนั้นลิเวอร์พูลจึงมีลุ้นกับดีลนี้อยู่พอสมควรเลยล่ะครับ แอนดี้โรเบอร์สันให้คำมั่นสัญญาว่าจะพาลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะจากเกมที่เหลืออยู่ทั้งเจ็ดเกมนี้ให้ได้และคว้าสิทธิ์ไปเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า แอนดี้โรเบอร์สันนะครับสตาร์แบ็กซ้ายชาวสกอตแลนด์ของลิเวอร์พูลก็ได้มาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยให้คำมั่นสัญญากับแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกว่าตัวของเขานั้นและเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลทุกคนจะใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะเก็บชัยชนะให้ได้อีกเจ็ดเกมที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ให้ได้ทั้งหมดเพื่อให้ลิเวอร์พูลนั้นมีลุ้นไปเล่นในศึกฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าและนั่นก็คือความต้องการของตัวเขาและนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนในฤดูกาลนี้ป้องที่ว่าแม้มันอาจจะเป็นเรื่องยาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ โดยตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลยังอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยมีแต้มตามหลังนิวคาสเซิลยูไนเต็ดลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์อยู่ถึงเก้าคะแนนเลยทีเดียวและแม้ว่าลิเวอร์พูลจะมีความต้องการเป็นอย่างมากที่จะเข้าไปยืนในอันดับที่สี่ของตารางคะแนนแทนที่ของนิวคาสเซิลแต่มันก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆที่ลิเวอร์พูลจะทำแบบนั้นได้เพราะต่อให้ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดแต่ถ้านิวคาสเซิลไม่พลาดท่าพ่ายแพ้คู่แข่งถึงสามเกมจากเกมการแข่งขันที่เหลืออีกเจ็ดนัดลิเวอร์พูลก็จะไม่มีโอกาสลุ้นอันดับท็อปโฟร์อย่างแน่นอนมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่นิวคาสเซิลจะแพ้คู่แข่งถึงสามเกมและหลุดวงโคจรในช่วงท้ายฤดูกาลดังนั้นในตำแหน่งที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในการนี้ก็คือน่าจะอยู่เพียงแค่อันดับที่ห้าเท่านั้น อย่างไรก็ตามครับทางด้านของแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายพลังม้าของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ล่าสุดกับทางด้านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ ลิเวอร์พูล ดอท คอม โดยกล่าวว่าผมและเพื่อนร่วมทีมทุกคนก็รู้ตัวกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากที่ลิเวอร์พูลจะพลิกสถานการณ์และกลับมาจบอันดับที่สี่ได้ในฤดูกาลนี้มันเป็นสถานการณ์ที่แตกต่างกับเมื่อช่วงสองปีก่อนอย่างชัดเจนทีมของเรานั้นมีโอกาสเร่งเครื่องในช่วงท้ายของฤดูกาลหลายครั้งแต่เราก็ทำไม่สำเร็จฟอร์มการเล่นของเราไม่ดีตามที่เราต้องการให้มันเป็นแต่เราก็ไม่ยอมแพ้และจะเก็บชัยชนะให้มากที่สุดเราค่อยมารอดูกันอีกทีว่าเมื่อถึงตอนนั้นเราจะจบฤดูกาลด้วยอันดับที่เท่าไหร่แน่นอนว่าสถานการณ์ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดและไม่มีใครคาดคิดแต่ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปและสิ่งที่ เราพอที่จะทำได้ณตอนนี้ก็คือการเก็บชัยชนะให้ได้ทั้งหมดเจ็ดเกมที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดมากกว่าคำขอโทษกับฤดูกาลที่แปลกประหลาดนี้การเก็บชัยชนะทุกนัดที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้น่าจะปลอบใจแฟนบอลของลิเวอร์พูลได้ทุกคนได้บ้างและผมก็ไม่เชื่อว่าทีมที่มีลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปแข่งกับลิเวอร์พูลนั้นจะไม่ฟอร์มหลุดในช่วงเจ็ดนัดที่เหลืออยู่ของฤดูกาลที่มีความกดดันมากมายมหาศาลดังนั้นนี่จึงเป็นโอกาสของเราและผมก็ไม่รู้หรอกว่าหลังจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะจบฤดูกาลด้วยอันดับที่เท่าไหร่แต่ผมขอสัญญาว่าจะพาลิเวอร์พูลไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าให้ได้แอนดี้โรเบอร์สันกล่าวทิ้งท้าย โชต้าลุยต่อสองไลน์อัพลิเวอร์พูลบุกรังเวสต์แฮม สิบเอ็ด แข้งหงบุกเยือนขอนก้าการสิบเอ็ด ตัวจริงของลิเวอร์พูลครับเกมเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันพุธนี้แนวรุกของให้ดิโกโชต้าออกสตาร์ตต่อนะครับหลังเพิ่งทำไปสองประตูในนัดเยือนฟอเรสต์ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะนำทัพหงส์แดงออกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์อังกฤษในค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ตามเวลาประเทศไทยตีหนึ่งสี่สิบห้านาที เจอร์เก้นคล็อปนะครับตั้งเป้านำลิเวอร์พูลเก็บสามคะแนนให้ได้เพื่อต่อความหวังที่จะติดท็อปโฟร์เพื่อคว้าโควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าแม้มันเป็นเกมที่ยากหลังเวลานี้รั้งอันดับที่เจ็ดก็ตามนะครับ เกมนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะที่บาดเจ็บอยู่อย่างโรเบโต ฟูมิโน สเตฟานบาสติก คาวิน รัมซี่ และนาบีเกตาโดยคาดการณ์ว่า สิบเอ็ด ตัวจริงของลิเวอร์พูลดวลขุนค้อนจะมีหน้าตาดังนี้ ผู้รักษาประตูนะครับเป็นอลิซงเบเกอร์ อลิซงเบเกอร์นายทวันมือหนึ่งชาวบราซิเลียนจะได้ลงเฝ้าเสาต่อไปอย่างแน่นอน แผงหลังประกอบไปด้วยเทนอเล็กซานโด โจเอลมาติฟ เวอร์กิล ฟันไดและแอนดี้โรเบอร์สันเทนอเล็กซานโดจะลงประจำการแบ็คขวาส่วนฝั่งซ้ายน่าจะเป็นหน้าที่ของแอนดี้โรเบอร์สันเหมือนเดิมขณะที่คู่หูเซนเตอร์แบ็กอาจปรับเปลี่ยนให้เจอมาติฟลงมายืนจับคู่กับเวอร์กิล ฟันไดแทนอิบราฮิมาโกนาเต้ที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเล็กน้อยและฟอร์มก็ไม่ค่อยดีในเกมเฉือนชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป สามสอง กองกลางประกอบไปด้วยฟามิโย จอร์แดน แฮนเดอร์สัน ติเอโก อาคันโตราฟามิโยจะยืนทำหน้าที่เป็นตัวรับคอยตัดเกมอยู่ข้างหลังจอร์แดน แฮนสันและติเอโก อาคันโตราที่กลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วทำให้เคอร์ติส โจนจะต้องถอยกลับไปนั่งเป็นตัวสำรอง กองหน้าแนวรุกโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ดิโกโชตาและดาร์วินนูนเยสเจคอบมีตัวเลือกในด้านหน้าให้ได้ใช้งานหลายรายนะครับหลังหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียหายเจ็บกลับมาลงสนามพร้อมเป็นตัวสำรองในนัดที่ชนะฟอเรสต์โดยขาดแค่โรเบโต เฟอร์มิโนที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อ ส่วนแนวรุกทางฝั่งขวาก็ยังคงเป็นโมซาลาห์เหมือนเดิมโดยเล่นร่วมกับดิโกโชตาที่เพิ่งทำสองประตูในเกมชนะฟอเรสต์และดาร์วินนูนเยสคงได้กลับมาเป็นตัวจริงแทนโคดี้กักโปบ้าง เกือบไปแล้วเจอร์เก้นคล็อปเล่นมุกกลัวแก่สุดหากเดวิดมอยโดนปลดต้นซีซั่นต้องอยู่ต่อนะเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเปิดเผยเหตุผลแบบติดตลกว่าอยากเห็นเดวิดมอยกุนซือชาวสกอตแลนด์อยู่กุมเงียนขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดต่อไปเนื่องจากกลัวว่าตนจะกลายเป็นผู้จัดการทีมที่มีอายุมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ โดยใหญ่ชาวเยอรมันนะครับเตรียมที่จะนำทัพหงส์แดงปะทะเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่สนามลอนดอนสเตเดียมในเกมลีกวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้โดยพวกเขาต้องพยายามคว้าสามคะแนนให้ได้หากต้องการต่อลมหายใจในการลุ้นทำอันดับไปเล่นฟุตบอลถ้วยยุโรปเจคอบเปิดใจในงานแถลงข่าวก่อนเกมดังกล่าวโดยกล่าวชมเดวิดมอยที่ทำงานได้อย่างสุดยอดในการคุมทัพเดอะแฮมเมอร์พร้อมทั้งยังเล่นมุกว่าตนกังวลใจมากๆว่ากุนซือชาวสกอตติชจะโดนปลดในช่วงต้นซีซั่นนี้ เพราะหากถ้าเป็นแบบนั้นมันจะทำให้เขากลายเป็นผู้จัดการทีมที่แก่ที่สุดในลีก ถ้าเวสต์แฮมยูไนเต็ดไล่เดวิดมอยออกผมจะกลายเป็นผู้จัดการทีมที่แก่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกผมไม่อยากเป็นแบบนั้นมีบางคนบอกผมก่อนซีซั่นนี้ว่าผมเป็นกุนซือที่แก่ที่สุดอันดับที่สองและหลังจากนั้นผมก็เฝ้าภาวนาเกี่ยวกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดว่าเดวิดต้องอยู่ต่อนะผมรู้จักเดวิดมอยมาเจ็ดปีแล้วเขาเป็นเพื่อนร่วมงานที่สุดยอดและทำงานอย่างน่าเหลือเชื่อถ้าพวกเขาสามารถผ่านฤดูกาลนี้โดยที่ไม่มีปัญหาการบาดเจ็บหนักพวกเขาสามารถทำบางสิ่งบางอย่างที่ยอดเยี่ยมเหมือนที่พวกเขาเคยทำเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เรารู้สึกอึดอัดเวลาที่ต้องสู้กับพวกเขามันเป็นเกมเยือนและขอขอบคุณพระเจ้าที่เราเพิ่งเอาชนะลีดมาได้ในเกมเยือนพวกเขาเป็นทีมที่ดีและแสดงเห็นคุณภาพชั้นยอดอีกครั้งและนี่คงเป็นเกมที่สุดหินสำหรับเราจริงๆเจอร์เก้นคล็อประบุตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปนะครับอายุห้าสิบห้าปีซึ่งเป็นผู้จัดการทีมที่มีอายุมากที่สุดเป็นอันดับที่สองก่อนที่จูเลียนโลเปเตกรีในวัยห้าสิบหกปีจะได้รับการแต่งตั้งให้มาคุมทีมวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์เมื่อเดือนพฤศจิกายนแต่ปัจจุบันรอยฮอลสันซึ่งเพิ่งหวนกลับมารับงานคุมทีมคริสตัลพาเลซคือกุนซือที่แก่ที่สุดในวัยเจ็ดสิบห้าปีรองลงมาก็ได้แก่เดวิดมอยในวัยหกสิบกะลัดนะครับ เวนเกอร์เชื่อนะครับเบลลิงแฮมจะย้ายไปซบยักษ์ใหญ่นอกลีกเมืองผู้ดีหลังลิเวอร์พูลถอดใจไล่ล่าหลายเส้น อาร์เซนเวนเกอร์กับอดีตผู้จัดการทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับให้ทัศนะไว้ว่าเรอัลมาดริดยอดทีมของสเปนจะลงสู่ตลาดนักเตะเพื่อคว้าแข้งดาวดังเข้ามาร่วมทัพ ในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้นะฮะหลังจากจบฤดูกาลนี้และหวยน่าจะออกที่จูดเบลลิงแฮมกองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งดูหลุดมือลิเวอร์พูลไปแล้ว เวนเกอร์ให้สัมภาษณ์กับ บี ที Sport ว่าพวกเขาจะเข้าสู่ตลาดอีกครั้งเพื่อดึงนักเตะระดับท็อปไปร่วมทัพ หนึ่งถึงสอง รายเพราะสิ่งนี้คือ ดี เอ็น เอ ของเรอัลมาดริดพวกเขายังคงสามารถสร้างแรงกดดันไปถึงผู้สนับสนุนรายใหญ่อย่าง Adidas โดยการบอกว่าถ้าเราได้ดาวดังมาเสริมทัพเราต้องการให้คุณเพิ่มค่าตอบแทนสนับสนุนสโมสรเราอีกด้วย แม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อนักเตะรายใดรายหนึ่งโดยตรงแต่ยังสื่อและเชื่อมโยงคำพูดนี้ของเวนเกอร์ว่าเป็นการระบุถึงเบลลิงแฮมที่ถูกคาดหมายว่าน่าจะเป็นเป้าหมายแรกของเรอัลมาดริดในการดึงตัวเขาเข้ามาเสริมแดนกลางทดแทนโทนี่โครสกับลูก้าโมริชซึ่งอายุนามใกล้ถึงคราวปลดระวางมากขึ้นทุกขณะ ยังค่อนข้างชัดเจนว่าเรอัลมาดริดมีโอกาสคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมผู้ซึ่งดอร์ทมุนด์ตั้งราคาเอาไว้เกินแต่หลักหนึ่งร้อยล้านยูโรสูงกว่าสโมสรอื่นใดๆ โดยเฉพาะกับทางลิเวอร์พูลที่ถูกมองว่าไม่พร้อมทุ่มเงินก้อนโตซื้อนักเตะราคาแพงแต่จะเฉลี่ยเงินทุนเสริมทัพไปกับนักเตะราคาเบาลงมาเพื่อให้ซื้อได้หลากหลายตำแหน่งมากกว่า โชต้ามั่นใจลิเวอร์พูลติดเครื่องเฮต่อยาวๆหลังเชือดนอตติงแฮมฟอเรสต์ดิโกโชต้านะครับศูนย์หน้าของลิเวอร์พูลมั่นใจชัยชนะเหนือนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามสอง ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์จะเป็นจุดออกตัวสร้างผลงานที่ดีต่อเนื่องในฤดูกาลนี้เสียทีของทีมต้นและเป้าหมายอย่างการจบท็อปโฟร์ตีตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้ายังอยู่ในระยะเอื้อมถึงนะครับ ลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปนะครับเจอซีซั่นที่ยากลำบากมาตลอดทั้งปีและไม่อาจที่จะตั้งหลักสร้างผลงานที่ดีต่อเนื่องได้จนถึงณตอนนี้แต่ชนะเหนือนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามสอง หลังจากที่การบุกถล่มลีดยูไนเต็ด หกหนึ่ง ทำให้พวกเขายังไม่หมดลุ้นในการจบท็อปโฟร์ลงไปเสียทีเดียวโดยณเวลานี้ครับลิเวอร์พูลยืนอันดับที่เจ็ดด้วยการลงเตะไปสามสิบเอ็ดนัดมีห้าสิบแต้มซึ่งตามหลังอันดับที่สี่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงเตะไปสามสิบนัดห้าสิบเก้าแต้มอยู่ถึงเก้าแต้มนะครับโชต้าที่ยิงสี่ประตูจากสองเกมหลังสุดกล่าวว่าชัยชนะนี้มอบความมั่นใจให้กับทีมเราเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังทำรวมถึงตั้งแต่เกมที่พบกับอาร์เซนอลที่เราเสมอ สองสอง และเกือบชนะได้แต่โชคร้ายที่เราทำไม่สำเร็จตอนนี้เราชนะสองนัดติดกันแล้วและนี่คือหนทางเดียวในการต่อสู้เพื่อจบอันดับสูงๆขึ้นไปในตารางคะแนนพวกเขายิงเราได้สองลูกและมีโอกาสได้มากกว่านี้เช่นกันแต่ในท้ายที่สุดเราก็เก็บชัยชนะได้นี่คือสิ่งสำคัญดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสยังเอ่ยถึงโมฮาเหม็ดซาลาห์ที่ยิงไปแล้วยี่สิบเจ็ดประตูในซีซั่นนี้ว่าสถิติพังประตูของเขามหัศจรรย์มากเกมล่าสุดนี้ผมก็บอกให้ฟามิโยว่าคอยดูเขาซาลาห์จะยิงประตูได้อีกเขาสามารถยิงประตูได้สามารถหาโอกาสจบสกอร์ได้ตลอดนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงสำคัญกับเรามาก เดวิดมอยยกนะครับลิเวอร์พูลสุดแข็งและสุดหินของเวสต์แฮมเตือนระวังหนึ่งแข้งเป็นพิเศษ เดวิดมอยนะครับกุนซือขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดออกมาเปิดใจก่อนเปิดบ้านปะทะกับลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีก ความเคลื่อนไหวก่อนเกมการแข่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะเปิดบ้านสนามลอนดอนสเตเดียมรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลในวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ ล่าสุดในงานงานแถลงข่าวก่อนเกมเดวิดมอยกล่าวว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่บอกว่าคุณจะจัดการกับลิเวอร์พูลได้อย่างไรพวกเขามีผู้เล่นเกมรุกที่ดีมากมายพวกเขาสามารถปรับเปลี่ยนขุมกำลังได้และผมคิดว่าฟอร์มการเล่นเมื่อเร็วๆนี้แสดงเห็นแล้วว่าพวกเขาเริ่มที่จะกลับมายืนหยัดได้อีกครั้งพวกเขาคือคู่แข่งที่ยากเสมอไม่ว่าคุณจะเล่นกับพวกเขาตอนไหนส่วนเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับอย่างที่คนรู้ว่าการรับส่งบอลของเขาการเล่นกับฟุตบอลการผ่านบอลต่างๆของเขานั้นมันยอดเยี่ยมมากๆเขาเป็นกองหลังที่ดีและติดทีมชาติอังกฤษมานานหลายปีผู้คนมักจะคิดกันว่าเทรนต์เล่นในตำแหน่งกองกลางหรือฟูลแบ็กและตอนนี้ดูให้เขาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์บ่อยขึ้นเล็กน้อยและเขาก็เล่นได้ดีมากๆเลยล่ะครับ สนใจจริงๆ ปูดหงส่งแมวมองเช็คฟอร์มนิโคโลบาเรล่าแล้วตั้งหลายครั้ง หงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับให้ความสนใจที่จริงจังนิโคโลบาเรล่ากองกลางดีกรีทีมชาติอิตาลีของอินเตอร์มิลานอย่างจริงจังถึงขนาดส่งพอลสโครดิกแมวมองประจำทีมไปส่องฟอร์มการเล่นเพื่อรายงานผลกลับมายังเจอร์เก้นคล็อปหลายต่อหลายครั้งลิเวอร์พูลครับต้องการกองกลางมาเสริมทัพในช่วงสมัยนี้โดยนิโคโลบาเรล่าก็เป็นนักเตะที่ทางเจอร์เก้นคล็อปชื่นชอบและอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมนานมากแล้วทั้งนี้นะครับมีการเปิดเผยว่าเจอร์เก้นคล็อปได้ส่งทีมงานแมวมองอย่างโครดิกไปทำการบ้านเรื่องฟอร์มการเล่นของนิโคโลบาเรล่าถึงขอบสนามหลายต่อหลายครั้งในฤดูกาลนี้โดยคาดกันว่าหากสบโอกาสลิเวอร์พูลน่าจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนิโคโลบาเรล่ามาจากอินเตอร์มิลานซึ่งคาดกันว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆหกสิบล้านปอนด์ด้วยกันนะครับสำหรับค่าตัวของนิโคโลบาเรล่า บุญหล่นทับลิเวอร์พูลได้แมนยูช่วยเพิ่มโอกาสลุยถ้วยยุโรปแม้ยังอยู่ที่เจ็ดของศึกพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับอาจจะต้องจัดกระเช้าขอบคุณแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังช่วยเพิ่มโอกาสไปลุยถ้วยยุโรปในฤดูกาลหน้าแม้ยังอยู่ที่เจ็ดในศึกพรีเมียร์ลีกวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วยเพิ่มโอกาสให้ลิเวอร์พูลทีมคู่ปรับร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีลุ้นคว้าตัวไปเล่นในศึกฟุตบอลถ้วยยุโรปฤดูกาลหน้ามากขึ้นหลังจากที่ดวลจุดโทษชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน เจ็ดหก ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศศึกเอฟเอคัพไปพบกับแมนเชสเตอร์ในวันที่ สาม มิถุนายนนี้สาเหตุเนื่องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแนวโน้มสูงที่จบฤดูกาลนี้ด้วยการติดหนึ่งในสี่ในศึกพรีเมียร์ลีกคว้าตัวไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าและหลังจากตอนนี้รั้งอันดับที่สี่มีห้าสิบเก้าแต้มจากสามสิบนัดและหากวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้สามารถบุกไปชนะสเปอร์อันดับที่ห้าที่มีห้าสิบสามแต้มจากทั้งหมดสามสิบสองเกมได้อีกก็จะทำให้โอกาสติดท็อปโฟร์สดใสมากขึ้น ตอนนี้นะครับแชมป์เอฟเอคัพจะได้สิทธิ์ไปเล่นในศึกยูโรปาลีกรอบเป็นกลุ่มเช่นเดียวกับทีมที่ได้อันดับที่ห้าในศึกพรีเมียร์ลีกขณะที่แชมป์คาราคัพหรือว่าลีกคัพจะได้โควต้าไปเล่นรอบเพลย์ออฟศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก เจอร์เก้นคล็อปเผยหงส์กำลังหาผอ.กีฬาคนใหม่ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมาให้สัมภาษณ์แสดงความมั่นใจว่าบอร์ดสโมสรจะหาผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ได้สำเร็จก่อนฤดูร้อนและชี้ว่าทีมกำลังเดินมาถูกทางแล้วอีกด้วย จูเลียนวอร์ดนะครับผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันกำลังจะออกจากตำแหน่งหลังจบฤดูกาลนี้นับตั้งแต่เข้ามารับงานในตำแหน่งแทนที่ของไมเคิลเอเวิร์ดได้เพียงแค่ปีเดียวซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็มองว่าการลาออกของวอร์ดนั้นจะไม่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของสโมสรและเชื่อมั่นว่าคนใหม่ที่จะเข้ามารับงานต่อจะนำพาทีมประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนเมื่อถูกถามถึงการเฟ้นหาผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของทีมลิเวอร์พูลเจอร์เก้นคล็อปกล่าวว่าผมไม่ใช่คนในสโมสรที่สามารถให้คำตอบที่แท้จริงได้ว่ากระบวนการมันไปถึงตรงไหนแล้วนั่นเป็นเรื่องของคนอื่นแต่จากที่ผมได้ยินมามันกำลังไปในทิศทางที่ถูกต้อง มีสโมสรไหนที่ไม่มีตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาบ้างไหมล่ะแทบจะทุกทีมต้องมีเพราะมันเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลผมไม่รู้ว่าคนสมัยก่อนเขาทำแบบนั้นได้ยังไงกันหากไม่มีผู้อำนวยการก็ต้องคุยกับเอเย่นทำทุกสิ่งทุกอย่างกันเองคุยเรื่องเงินไม่มีโอกาสเป็นไปได้เลยคุณต้องการคนสำคัญสำหรับเรื่องเหล่านี้โดยเฉพาะผมมีความสุขกับโครงสร้างผมพอใจกับโครงสร้างนี้ไม่ว่าชายหรือหญิงที่เรารับเข้ามามันก็จะเป็นคนที่ใช่อย่างแน่นอนแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรให้พูดถึงมากไปกว่านี้แล้วล่ะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Lie down and I can't do this without your stories. They come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your